ทริปนี้มาเลาะอยู่เชียงคาน ก็เลยมองเห็นสกายเบย์สวยๆ ก็เลยขึ้นมาดูสกายเบย์ ปลายปี 25 ปี 2568 เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศอยู่ที่สกายเบย์ ก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปถ่ายภาพกันนะ บรรยากาศดีๆ สวยๆ ตอนนี้ก็ 3 โมงครึ่ง เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อสกายเบย์อยู่เชียงคานว่างามส่ำใด รถผมจอดตรงนี้ครับ ตรงข้างหน้านั้นจะเป็น ที่บริการจุด บริการเครื่องดื่มต่างๆ ข้างหน้านั้นจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำอีก ใหญ่มากเลยลงทุนเยอะเขาว่า เนี่ยก็เป็นกระโจม เป็นกระโจม นู่นแม่น้ำโขงอยู่ทางนู้น เชียงคาน อันนี้เป็นภูเขาของเมืองชนะคามสปป.ลาว น้ำโขงกำลังลด เริ่มลดจังน้อยแล้วน้ำโขงปลายเดือนธันวาไม่ใช่ดิปลายเดือนตุลา เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมข้างหน้า จุดบริการ เคาน์เตอร์ สวัสดีลูก มาอีกแล้ว เป็นไงช่วงนี้ นักท่องเที่ยวเยอะไหม สวัสดีค่ะ บรรยากาศดีเนาะ มันลมใช่ไหมลูกถึงเอาสแลนลง มันแดดโอ้มันเอาแดด ที่ตะเวนโอ้ พ่อหลงทิศ มันต้องตกทางนู้นทำไมตกทางนี้
ตกทางนี้ค่ะ
เหรอลูก
ตกทางนี้เลยค่ะ
เหรอ ตะวันตกโอ้ พ่อเป็นคน LA หลงทิศหลงแดน Home standard บรรลุ home standard 2,900 สำหรับ2ท่าน โดมมีอ่าง 3,900 2ท่าน โดม family ครอบครัว สำหรับ 3-4 ท่าน นี่ก็คือ จุดบริการหรือที่บริการอาคารบริการของ สกาย เบย์ เชียงคาน ตามนี้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ติดต่อ โอเค นี่บรรยากาศดีๆอยู่ที่ สกายเบย์ บริการเครื่องดื่มทุกชนิดเลย มีน้องๆสาวสวยๆน่ารักให้บริการ นี่ก็ที่พักดีๆสวยๆอยู่ที่สกายเบย์เชียงคาน มีอาคารโดม ห้องน้ำอยู่ข้างหน้านะครับถ้าใครจะใช้บริการห้องน้ำ ในกระโจมในโดมเนี่ยจะไม่มีห้องน้ำนะครับต้องเดินเข้ามาอยู่ที่ นี่นะครับ กระโจมก็ราคา2คนก็ดูเมื่อกี้เนี่ยครับตามที่ผมให้ดูนะครับราคา 2,000 3,000 กว่าเกือบ 4,000 แต่ละกระโจมแต่ละโดรม วันนี้ที่สกายเบย์ก็มี นักท่องเที่ยวนะครับก็มา พักอยู่ที่นี่ ก็ประมาณสัก 2-3 เต็นท์นะครับไม่ใช่ 2-3 เต็นท์สิ 2-3 โดรม เขาเรียกว่า standard ห้องน้ำสวย แต่ยังไม่ได้ไปดู ที่เห็นอยู่นู้นลิบๆนะครับขาวๆนั่นก็คือโซนแต่แถว ตรงนี้ก็เป็นลานสำหรับ จัดงานเลี้ยงได้นี่ 10 20 30 โต๊ะได้มีดนตรีได้ บรรยากาศดี วันนี้มาถนนคนเดิน อีกแล้ว วันธรรมดาคนก็ยังเยอะอยู่นะขนาดวันธรรมดา คนเยอะเลย เดี๋ยวจะพาไปเดิน ไปชมถนนคนเดินอำเภอเชียงคานนะครับจังหวัดเลย ทำไมขายดีจังเลย ยังไม่6 โมงเลยหมดแล้ว
ยังไม่ 6 โมงยังเรายังไม่หมดหนูยังไม่ทาน
แสดงว่าขายดีดิ
หนูไม่ได้ปิ้งหนูปิ้งไว้สองเตาหนูก็ไม่ได้ปิ้งอีกเลยค่ะ
ใช่ไหม
แต่ว่ามันเงียบค่ะวันนี้
อันนี้แบบวุ้นเส้น หมูล้วน ลองชิมสักไม้สิ ไม้เท่าไหร่นะ
25
ไม้20เอาหนึ่งไม้ก่อนชิมไปเรื่อยๆ เป็นไงขายดี
ช่วงนี้พอได้อยู่
พอได้เนาะ <laughs> ก็ยังว่านะมาเชียงคานถ้าไม่ได้กิน
ปินเบี่ยงไม้ออกเมื่อกี้
เอาสองอันเหรอ
พวก
ตรงนี้มานี่20เหมือนกันค่ะ
กุ้ง หอยปู
สองอันครับ
ห้อยกระต้มสุกแล้วค่ะปรุงรสมาแล้วค่ะ ตรงนี้10 บาทค่ะ
อ๋อ
เอาไม่ไหม้นะ
เป็นราดน้ำจิ้มหรือแยกคะลูกค้า
เอาไม่ แยกราด
เป็นราดซีฟู้ดไปเลยหรือแยก
นี่ ปู
เป็นซีฟู้ดหรือยังไง
ซีฟู้ดนี่
อัน
ของเจ้า
กุ้
นี้เราปรุงรสแล้วค่ะ
นั่นเลยของอาไม่ใส่อะไรหรอกอาเผ็ด
งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ หอยเชอรี่
อันสองไม้ไอ้สองไม้นั่นราดซีฟู้ดไปเลยครับ
รุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋ว
ราดซีฟู้ดบีอันนั้นของ
ครับ ซีฟู้ดครับ
หอยซีฟู้ด
ตัวน้อยนี่บอลาดเนาะค่ะ
เอาไม่
มันยังน้อยกินยังนั่นน่ะเนาะ โอ
นี่ค้รับ มาไกล
ของดี
มาไกลมาอะไรกันมากิน
ไกลไปไหนก็มากินหอยเชอรี่
ไปที่เรา
หอยเชอรี่เชียงคานสิแซ่บก็หอยเชอรี่ละเอียดอยู่
ที่รถมากี้ไก่จะแสบรถ
แซ่บแซ่บแซ่บไปก่อน
แสบไปปั้น
โอ้วันนี้ก็คนหลายครับ
ต้นหลาย
วันธรรมดานี่วันจันทร์คนก็ยังหลายอยู่ ถนนคนเดิน มีแต่คนเดินครับถนนคนเดิน คนก็หลายเห็นไหมรวยๆขนาดตอนนี้ขณะนี้เวลา6:30 ก็มีนักท่องเที่ยวถือว่าเยอะนะ 6:30 วันธรรมดาด้วย ก็ดีสำหรับพี่น้อง
ไม่อย่าง
พ่อค้าแม่ค้านะครับที่มาขายสินค้าเรื่องอาหาร ของใช้ต่างๆก็
เอาเลย
เยอะนี่ ก็คือเขาเรียกว่าอุดหนุน
มันมีหาคนนี่ซื้อไม่เดียวบ่คะ กินน้ำกันขนาดมากินน้ำกัน
ข้าวจี เอา
เอาปู
ไข่ปูน้ำหมอป้าดข้าวจี
ก่อยมีสอยไหม
อันนี้ข้าวจีโบราณเด้คุณยายเพิ่นเฮ็ดกับลูกชายเพิ่น นี่มาทีไรก็ต้องมากินนี้10 บาท ข้าวจีโบราณ จีโบราณ <laughs> ข้างบุญกับข้าวจีโบราณตอนนั้นก็ได้ <laughs> ข้าวจีโบราณ ข้าวจีสองไม้นี่อิ่ม
กินปุ๊บเป็นไข้ปั๊บ มันไปจากกิโล
ว่าเป็นกิโลบ่เนี่ยลูก
เป็นอย่างสุดไป
บ่เคยซื้อจังซั่น <laughs> ใจออกเลย สักคนละคำหน่อยครับ
ครับผม10 บาทครับผม
10 บาท พี่น้องจิ๊บเอาเลย เอาสองไม้
ได้ครับ
ไม้ละ10 บาท
อันนี้บ่ครับ
อันละ20 บาท20 บาท
กินยังไงนะครับแม่
กินเลยครับผม
<laughs> โม่มเลย
ยำกวบเลยเหรอ
ครับผม
อ่ะแม่
ขอบคุณครับ
พี่จอยเอาก่อน
เมี่ยงครับ
เมี่ยงคำ
เดี๋ยวน้องจะลองชิมก่อน กินว่าเป็นเด้
อร่อย ดูสิดูสิเครื่องปรุงไม่รู้อะไรเป็นอะไรดูสิอะไร สิ20 บาทไม่รู้นี่อะไรกันไหมคุณแม่เนี่ย
เนี่ย
น้ำจิ้มมะพร้าวค่ะ
นี่น้ำจิ้มมะพร้าวมีหอมมี
อันนี้เหมือนเลยเหรอ
มีหลายอย่างจ่ายแล้วเรียบร้อยแล้ว เมี่ยงคำ ก็ มันเครื่องปรุงมันเยอะ ผสมกันมาเลยอร่อย แซ่บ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 
โอ้เผ็ด
ก็ต้องกินข้าวนะซื้อ
ไอ้เก๋กินบ่ได้
อันนั้นอันนี้ อันนี้บ่
ครับเผ็ดบ่ครับ
เผ็ดอยู่บ่
มันมีลูกโดด มันมีลูกโดดปู
ใช่ไหม โอ้ดูวันธรรมดา พี่น้องนักท่องเที่ยวเยอะเลย ดู พี่น้องนักท่องเที่ยวเยอะเลย โรงแรมได้เฮงบูติก พูดจีนเนาะ
โอ้เราเนี่ย
<laughs> นี่ไง เงื่อนหลวงพระบาง เงื่อนหลวงพระบางพี่จอย
โรงแรมแถวนี้มันได้ออกแบบ นะ
บอก
เนี่ยครับ
เก๋กินอยู่บ่เก๋ปูสิเลี้ยง
ก็เลี้ยงแนวสิ
เบียร์เหล้า
เลี้ยงเบียร์
เลี้ยงเบียร์
สิกินเลย
ร้านอาหารระเบียงโขง บ้านระเบียงโขงร้านอาหาร เจอเลยโฮเทล ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ